อาเซียน ซี จี Scorecard หมวด B การปฏิบัติต่อผู้ถือหุ้นอย่างเท่าเทียมกัน Equitable Treatment of Shareholders หมวดการปฏิบัติต่อผู้ถือหุ้นอย่างเท่าเทียมกัน เป็นการพิจารณาเรื่องการปฏิบัติต่อผู้ถือหุ้นทุกฝ่ายอย่างเป็นธรรม ทั้งผู้ถือหุ้นที่มีอำนาจและไม่มีอำนาจควบคุม อาทิเช่น ในการจัดประชุมผู้ถือหุ้น บริษัทควรกำหนดกระบวนการที่อำนวยความสะดวกให้ผู้ถือหุ้น เข้าประชุมได้โดยไม่ยุ่งยากจนเกินไป ผู้ถือหุ้นอื่นโดยทั่วไปควรได้รับการคุ้มครองจากการกระทำใดๆที่เป็นการเอาเปรียบโดยผู้ถือหุ้นที่มีอำนาจควบคุม ไม่ว่าจะโดยการใช้ข้อมูลภายใน หรือการทำรายการที่มีความขัดแย้งทางผลประโยชน์ ในหมวดการปฏิบัติต่อผู้ถือหุ้นอย่างเท่าเทียมกัน มีเกณฑ์ที่ใช้ในการประเมินทั้งหมด สิบห้า ข้อ โดยน้ำหนักของหมวดนี้คิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนรวม หนึ่งร้อย คะแนนในเลเวล หนึ่ง สำหรับเอกสารหลักที่ใช้ในการประเมินประกอบด้วย หนังสือเชิญประชุมผู้ถือหุ้น รายงานการประชุมผู้ถือหุ้น เว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์ และรายงานประจำปีของบริษัท หัวข้อที่หนึ่ง หุ้นและสิทธิในการออกเสียง เกณฑ์ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง บริษัทต้องมีการระบุถึงสิทธิในการออกเสียงแบบ One Share One Vote โดยตัวอย่างที่นำมาเสนอ ได้จัดทำนโยบาย ซี จี และได้มีการระบุถึงสิทธิในการออกเสียงแบบ One Share One Vote ไว้ในหัวข้อเรื่องการปฏิบัติต่อผู้ถือหุ้นอย่างเท่าเทียมกัน ในรายงานประจำปีของบริษัท เกณฑ์ข้อ หนึ่งจุดสอง ในกรณีที่บริษัทมีหุ้นประเภทอื่น นอกเหนือจากหุ้นสามัญที่มีสิทธิ์ออกเสียง ต้องระบุถึงสิทธิ์ในการออกเสียงของหุ้นประเภทนั้นด้วย เกณฑ์ข้อนี้ทีมผู้ประเมินจะพิจารณาข้อมูลจากเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์ โดยจากตัวอย่าง บริษัทมีหุ้นสองประเภท ได้แก่หุ้นสามัญและหุ้นบุริมสิทธิ์ และได้ระบุถึงสิทธิ์ในการออกเสียงของหุ้นทั้งสองประเภท คือ One Share One Vote ในกรณีที่บริษัทมีหุ้นสามัญเพียงประเภทเดียว ข้อนี้จะได้คะแนน เอ็น เอ หัวข้อที่สอง คุณภาพของหนังสือเชิญประชุมผู้ถือหุ้น เกณฑ์ข้อ สองจุดหนึ่ง บริษัทควรกำหนดวาระในการประชุมผู้ถือหุ้น หนึ่ง วาระต่อ หนึ่ง เรื่อง โดยไม่ควรรวมเรื่องที่ผู้ถือหุ้นต้องอนุมัติไว้ในวาระเดียวกัน จากตัวอย่างที่นำมาเสนอ มีการแยกวาระการคัดเลือกกรรมการ และวาระการขออนุมัติค่าตอบแทนกรรมการออกจากกันอย่างชัดเจน เกณฑ์ข้อ สองจุดสอง บริษัทควรมีการแปลหนังสือเชิญประชุมผู้ถือหุ้นเป็นภาษาอังกฤษ และเผยแพร่ในวันเดียวกันกับหนังสือเชิญประชุมผู้ถือหุ้นฉบับภาษาไทย เกณฑ์ข้อนี้ทีมผู้ประเมินจะพิจารณาข้อมูลจากเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์ โดยดูจากวันที่ส่งออกหนังสือเชิญประชุมผู้ถือหุ้นของทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เกณฑ์ข้อ สองจุดสาม หนังสือเชิญประชุมผู้ถือหุ้น ควรเปิดเผยประวัติของกรรมการที่ถูกเสนอชื่อเข้ามาแต่งตั้งเป็นกรรมการ หรือเลือกกลับเข้ามาใหม่ โดยมีรายละเอียดประกอบด้วย หนึ่ง อายุ สอง การศึกษา สาม วันที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นกรรมการครั้งแรก โดยต้องระบุเดือนและปี สี่ ประสบการณ์ และ ห้า การดำรงตำแหน่งในบริษัทอื่น โดยแยกเป็นหัวข้อบริษัทจดทะเบียน และบริษัททั่วไป หรืออาจระบุเป็นจำนวนบริษัทก็ได้ เกณฑ์ข้อ สองจุดสี่ หนังสือเชิญประชุมผู้ถือหุ้น ควรเปิดเผยชื่อบริษัทผู้สอบบัญชี ประวัติ และคุณสมบัติของผู้สอบบัญชี เกณฑ์ข้อ สองจุดห้า บริษัทควรจัดให้มีหนังสือมอบฉันทะ ที่แนบมาพร้อมกับหนังสือเชิญประชุมผู้ถือหุ้น เพื่อให้ผู้ถือหุ้นที่ไม่สามารถเข้าประชุมได้ด้วยตนเอง สามารถใช้สิทธิ์ลงคะแนนผ่านใบมอบฉันทะได้ หัวข้อที่ สาม การใช้ข้อมูลภายใน เกณฑ์ข้อ สามจุดหนึ่ง บริษัทควรมีนโยบายเกี่ยวกับการใช้ข้อมูลภายในของกรรมการและพนักงาน จากตัวอย่างบริษัทที่นำมาเสนอ มีการกำหนดนโยบายห้ามมิให้กรรมการ ผู้บริหาร และพนักงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับข้อมูลภายใน ทำการซื้อขายหลักทรัพย์ของบริษัทในช่วงระยะเวลาหนึ่งเดือน ก่อนการประกาศผลการดำเนินงานของบริษัทในแต่ละไตรมาส เกณฑ์ข้อ สามจุดสอง บริษัทควรมีนโยบายให้กรรมการต้องรายงานการซื้อขายหุ้นของบริษัทภายใน สาม วันทำการ จากตัวอย่างบริษัทที่นำมาเสนอ มีการกำหนดนโยบายให้กรรมการและผู้บริหาร รวมถึงคู่สมรสและบุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ ต้องรายงานการเปลี่ยนแปลงการถือหุ้นของบริษัท อย่างน้อยหนึ่งวันก่อนทำการซื้อขายหุ้น หัวข้อที่ สี่ รายการระหว่างกัน เกณฑ์ข้อ สี่จุดหนึ่ง บริษัทควรมีนโยบายให้กรรมการเปิดเผยรายการที่มีส่วนได้เสียและความขัดแย้งทางผลประโยชน์ จากตัวอย่างบริษัทที่นำมาเสนอ ได้มีการระบุนโยบายและขั้นตอนในการปฏิบัติ เพื่อป้องกันความขัดแย้งทางผลประโยชน์ ไว้ในรายงานประจำปีของบริษัท เกณฑ์ข้อ สี่จุดสอง บริษัทควรมีนโยบายให้กรรมการอิสระ ทบทวนรายการระหว่างกันที่มีสาระสำคัญ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อบริษัทและผู้ถือหุ้น จากตัวอย่างบริษัทที่นำมาเสนอ มีการกำหนดนโยบายให้คณะกรรมการตรวจสอบ ทำหน้าที่ทบทวนรายการระหว่างกันทุกไตรมาส เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดรายการที่อาจมีความขัดแย้งทางผลประโยชน์ เกณฑ์ข้อ สี่จุดสาม บริษัทควรมีนโยบายให้กรรมการงดออกเสียงลงคะแนน ในวาระที่ตนเองมีความขัดแย้งทางผลประโยชน์ จากตัวอย่างบริษัทที่นำมาเสนอ มีการกำหนดนโยบายให้กรรมการงดออกเสียง และออกจากห้องประชุม ในวาระที่ตนเองมีความขัดแย้งทางผลประโยชน์ เกณฑ์ข้อ สี่จุดสี่ เป็นเรื่องการกำหนดนโยบายให้กู้ยืมเงินแก่กรรมการ บริษัทไม่ควรให้มีรายการให้กู้ยืมเงินแก่กรรมการ หรือหากมีรายการให้กู้ยืม ควรเป็นไปตามราคาและเงื่อนไขเสมือนทำรายการกับบุคคลภายนอก โดยตามพรบบริษัทมหาชนจำกัด มาตราที่ แปดสิบเก้า ได้ระบุว่า บริษัทไม่ควรให้กู้ยืมเงินแก่กรรมการ ในส่วนของพรบหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ มาตราที่ แปดสิบเก้าทับหนึ่งสอง ระบุว่า กรรมการที่ทำธุรกรรมกับบริษัท จะต้องมีเงื่อนไขทางการค้าเช่นเดียวกับบุคคลทั่วไป หัวข้อที่ ห้า การปกป้องผลประโยชน์ของผู้ถือหุ้นรายย่อย ที่เชื่อมโยงกับการทำรายการระหว่างกัน เกณฑ์ข้อ ห้าจุดหนึ่ง บริษัทควรมีการเปิดเผยว่ารายการระหว่างกัน มีการกำหนดราคาที่ยุติธรรม และเสมือนทำรายการกับบุคคลภายนอก ทั้งนี้จากตัวอย่างบริษัทที่นำมาเสนอ คณะกรรมการตรวจสอบได้ให้ความเห็นในรายการที่เกี่ยวโยงกันว่า เป็นไปตามราคาเสมือนทำรายการกับบุคคลภายนอก เกณฑ์ข้อ ห้าจุดสอง รายการระหว่างการที่ต้องขออนุมัติจากผู้ถือหุ้น ควรได้รับการลงคะแนนจากผู้ถือหุ้นทุกคนที่ไม่ได้มีส่วนได้เสีย และเข้าร่วมประชุมผู้ถือหุ้น จากตัวอย่างบริษัทที่นำมาเสนอ ในส่วนของหนังสือเชิญประชุมผู้ถือหุ้น เป็นวาระที่ต้องขออนุมัติจากผู้ถือหุ้น ในเรื่องการจำหน่ายสินทรัพย์เพื่อโอนกรรมสิทธิ์ ทั้งนี้ในหนังสือเชิญประชุมผู้ถือหุ้น ในส่วนของความเห็นของที่ปรึกษาทางการเงิน ได้ระบุว่าต้องขออนุมัติจากผู้ถือหุ้นในรายการดังกล่าวด้วย ในส่วนของมติที่ประชุมในรายงานการประชุมผู้ถือหุ้นระบุว่า ในวาระดังกล่าวต้องได้รับคะแนนเสียงจากผู้ถือหุ้น ไม่น้อยกว่า สามในสี่ ของจำนวนผู้ถือหุ้นที่มีสิทธิ์ออกเสียงทั้งหมด ทั้งนี้ในกรณีที่บริษัทไม่มีรายการระหว่างการที่ต้องขออนุมัติจากผู้ถือหุ้น ข้อนี้จะได้คะแนน เอ็น เอ